เดือดอีกแล้วป้าแตนสวนพระอธิการบุญมาโกหกเต็มเต็มวันน้องชมพู่หาย จากกรณีพระอธิการบุญมาเจ้าอาวาสวัดกกอกพยานในคดีน้องชมพู่อีกราย ได้เล่าว่าในวันเกิดเหตุเดิมทีจะต้องเป็นคนอื่นไปส่งหลวงพ่อแต่เขาติดธุระ ก็เลยฝากให้ลุงพลเป็นคนไปส่งเช้าวันที่ 11 พฤศจิกายน ช่วง 6 โมงเช้าลุงพลกับป้าแตนมาใส่บาตรพอดีก็ยังย้ำว่าให้ลุงพลไปส่งด้วยนะนัดไว้ว่าประมาณ 9 โมงกว่าลุงพลจะมารับแต่ถึงเวลาลุงพลมาช้ามาถึงวัดประมาณ 10 โมงกว่าที่มาช้าเพราะลุงพลบอกว่า น้องชมพู่หายตัวไป ซึ่งเรื่องนี้เองที่เป็นประเด็นเรื่องโทรศัพท์เพราะลุงพลกับป้าแตนมีโทรศัพท์เครื่องเดียว และในวันเกิดเหตุโทรศัพท์อยู่กับป้าแตนลุงพลออกจากบ้านมารับพระแล้วป้าแตนจะโทร มาบอกลุงพลว่าหลานหายได้ยังไง ล่าสุดป้าแตนได้ออกมาสวนกลับพระอธิการบุญมาหลังบอกว่าพบพิรุธลุงพลตอนที่ไปรับพระอธิการบุญมา โดยบอกว่าตอนนั้นยังไม่มีใครทราบว่าน้องชมพู่หายไปแต่ลุงพลกับบอกกับอาจารย์บุญมาว่าหลานหาย ซึ่งป้าแตนยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ไม่น่าจะใช่เรื่องจริงเพราะลุงพลทราบว่าน้องชมพู่หายจากป้าแตนตอนที่รับพระอธิการบุญมา ออกมาจากวัดแล้วซึ่งกำลังจะออกจากหมู่บ้านเพื่อไปส่งพระตอนที่ป้าแตนบอกลุงพลนั้นพระก็ยังอยู่บนรถ ประเด็นนี้ป้าแตมพูดชัดเลยว่าคนเป็นพระโกหกหรือเปล่า เพราะสมัยนี้ตามที่เราเห็นในข่าวว่ามีหลายพระที่ไม่น่าเลื่อมใส